คุณเคยเห็นไหม อาหารไทย จานหนึ่ง ที่ทำให้ทั้งประเทศฝรั่งเศสปั่นป่วนใน 10 วินาทีหลังออกอากาศ ข้าวขาหมูจานเดียว กลับกลายเป็นของต้องห้าม ระดับโลก เมื่อมีคนพบว่า ทุกที่ที่มันถูกเสิร์ฟจะมีหม้อทองแดงปริศนาปรากฏขึ้นเสมอ ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังจานอาหารนี้ มันคือสูตรลับของเชฟ หรือคือคำสาปจากครัวไทย เนื้อติดกระดูกใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว เตรียมหายใจไม่ทั่วท้อง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่มันคือเรื่องของชีวิตที่ถูกเสิร์ฟบนจาน โทรทัศน์อย่ากระพริบตา ดูจนจบแล้วคุณจะไม่มอง ข้าวขาหมูเหมือนเดิมอีกต่อไป ชี้มือไปทางขวากดติดตามกดไลค์และเตรียมฟังให้จบเพราะความลับนี้อาจอยู่ในครัวของคุณเอง หม้อใส่อาหารกะโหลก เสียงกล้องถ่ายทอดสดกระพริบ พร้อมแสงแฟลชสาดเข้าหน้าของเชฟก้องภพ ชายไทยวัย 30 ที่ยืนอยู่กลางเวทีประกวดอาหารระดับโลกณกรุงปารีส กลิ่นเครื่องพะโล้ลอยคลุ้ง หอมจนทะลุกล้องออกไปถึงคนดูทั้งประเทศ กรรมการฝรั่งเศสคนหนึ่งขมวดคิ้ว อีกคนสูดกลิ่นอย่างระวัง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นทั่วห้อง นี่มันกลิ่นอะไรไม่ใช่กลิ่นไวน์หรือเนยฝรั่งเศสแน่ๆ เชฟก้องภพยิ้มบาง เขาเปิดฝาหม้อทองแดงช้าๆ ควันสีขาวลอยคลุมหน้า เผยให้เห็นข้าวขาหมูเดือดพล่านอยู่ข้างใน เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที บางคนหัวเราะ บางคนเบื่อหน้า และบางคนกำลังถ่ายคลิปลง TikTok ด้วยมือสั่น นี่มันคือเมนูใหม่ของฝรั่งเศส Le Cochon Royal ก้องภพพูดด้วยเสียงมั่นใจ แต่ทันทีที่เขาตักขาหมูคำแรกวางบนจานของกรรมการ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตา จานกระทบโต๊ะ เสียงโลหะสั่นเบาๆ แล้วจู่ๆไฟบนเวทีก็ดับวูบ เสียงฝีเท้าคนเดินดังขึ้นจากหลังเวที พร้อมกลิ่นน้ำซุปเข้มที่เริ่มเปลี่ยน จากหอมหวานเป็นกลิ่นไหม้และขม กรรมการหญิงชาวฝรั่งเศสยกมือขึ้น เชฟ คุณใช้สูตรนี้มาจากไหน เสียงของเธอสั่น เหมือนมีบางอย่างในความทรงจำถูกปลุกขึ้นมา ก้องภพนิ่งไป เหงื่อเริ่มไหลลงข้างแก้ม เสียงคนดูเงียบกริบเหลือเพียงเสียงเดือดของหม้อทองแดงที่ยังคุกรุ่น สูตรนี้ เขาพูดเบาๆ ผมได้มาจากร้านอาหารไทยเก่าในย่านมงมาศ แสงไฟค่อยๆกลับมา แต่ภาพบนหน้าจอทีวีกลับเริ่มกระตุก เหมือนสัญญาณถูกแทรก และในจังหวะนั้นเอง ภาพในจอไม่ใช่เชฟก้องภพอีกต่อไป แต่เป็นชายชราฝรั่งเศสในชุดเปื้อนเลือด ยืนอยู่หลังเตาเดียวกัน มองกล้องแล้วยิ้ม เสียงหวีดดังขึ้นจากทีมงานหลังเวที คนดูเริ่มลุกหนี และเสียงประกาศก็ดังลั่น การออกอากาศสิ้นสุดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ในหม้อทองแดง เสียงฟองเดือดยังไม่หยุด และกลิ่นขาหมูก็ยังลอยอ้อยอิง เหมือนมันกำลังรอใครบางคนกลับมา หลังจากสัญญาณการถ่ายทอดสดดับลง ทั้งห้องประกวดกลับถูกปกคลุมด้วยความเงียบงัน เชฟก้องภพยืนอยู่กลางแสงสลัว หม้อทองแดงยังคงเดือด เหมือนมีบางสิ่งอยู่ข้างในที่ไม่ใช่ ขาหมู อีกต่อไป กลิ่นไม่เริ่มแรงขึ้น แทรกด้วยกลิ่นหวานของอะไรบางอย่าง กลิ่นที่ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก โดยไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ทีมงานฝรั่งเศสคนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้หม้อ มือของเขาสั่น เมื่อเสียข้างในนี่คืออะไร เชฟก้องภพไม่ตอบ ดวงตาของเขามองหม้อทองแดงนิ่ง ราวกับกำลังฟังเสียงบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน แล้ว ปุ้ง ฝาหม้อกระเด็นหลุดออกมา น้ำซุปสาดกระจายบนพื้นร้อนเผา ในหม้อ ไม่มีขาหมู มีเพียงชิ้นผ้าที่เปียกน้ำและไม่เกรียม ลอยอยู่กลางน้ำขุ่น ทีมงานถอยหลัง กรรมการหญิงคนนั้นทรุดลงกับพื้น นั่นมันคือผ้ากันเปื้อนของเชฟชอง เสียงกระซิบจากผู้ชมเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อ ชอง คือชื่อของเชฟชาวฝรั่งเศสผู้หายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อน ในรายการทำอาหารเดียวกันนี้ และเรื่องเล่าก็ว่า เขาหายตัวหลังประกาศว่าจะเปิดสูตร ขาหมูพะโล้แบบไทย ให้ชาวยุโรปได้รู้จัก ก้องภพยกมือขึ้นช้าๆ เขาเปิดฝ่ามือให้ทุกคนดู บนมือของเขามีรอยแผลไม่รูปเดียวกันกับโลโก้ร้านของเชฟชอง เป็นรูปหม้อทองแดง กล้องถ่ายทอดสดที่ดับไป กลับติดขึ้นเองอีกครั้ง ภาพที่ออกอากาศไปทั่วฝรั่งเศสในวินาทีนั้น คือภาพเชฟก้องภพ ยืนยิ้มกลางควันขาว พร้อมเสียงพูดแผ่วเบา รสชาตินี้ต้องแลกด้วยชีวิต ภาพดับวูบอีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่มีใครพบเชฟก้องภพอีกเลย แต่ในคืนต่อมา ที่ร้านอาหารไทยเล็กๆริมแม่น้ำแซน มีเสียงหม้อทองแดงเดือดดังขึ้นเบาๆ พร้อมกลิ่นขาหมู ที่คนฝรั่งเศสทั้งเมืองเริ่มจำได้ไม่ลืม ค่ำคืนนั้น ลมหนาวจากแม่น้ำแซนพัดแรง พาเอากลิ่นขาหมูพะโล้ลอยผ่านตรอกแคบๆในเขตเก่าแก่ของปารีส ร้านอาหารไทยชื่อ บ้านก้องภพ เพิ่งเปิดอีกครั้งหลังเหตุการณ์วันประกวดเพียง3 วัน แต่ไม่มีใครเห็นเจ้าของร้านเลย มีเพียงหญิงชราฝรั่งเศสคนหนึ่ง นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ ในมือของเธอถือหม้อทองแดงใบเดิม เสียงน้ำเดือดดัง ปุดปุด เธอพูดกับลูกค้าทุกคนด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา วันนี้เชฟก้องภพฝากสูตรไว้กับฉัน ลูกค้าชาวฝรั่งเศสค่อยๆตักคำแรกเข้าปาก ทันทีที่รสเข้มข้นของซุปแตะลิ้น แววตาของเขาก็เบิกกว้าง ภาพบางอย่างแวบเข้ามาในหัว เขาเห็นเตาไฟเก่า เห็นเชฟหนุ่มไทยยืนอยู่ข้างชายฝรั่งเศสในชุดเปื้อนเลือด ทั้งคู่กำลังกวนหม้อทองแดงอยู่ด้วยกัน ยิ้มแต่ไม่พูดอะไรเลย ลูกค้าคนนั้นวางช้อนลง เหงื่อเย็นซึมออกจากหลังมือ และในจังหวะที่เงยหน้าขึ้นมอง หญิงชราหลังเคาน์เตอร์หายไป เหลือเพียงหม้อทองแดง ที่ยังเดือดแรงกว่าเดิม เสียงฝาเปิดออกช้าๆ ควันสีเทาลอยขึ้นเป็นรูปร่างของใบหน้าใครบางคน และเสียงกระซิบเบาๆดังจากในหม้อ อาหารที่แท้จริงไม่ได้เสิร์ฟเพื่อความอร่อย ภาพเงาในควันค่อยๆชัดขึ้น ใบหน้าของเชฟก้องภพ รอยยิ้มเดิมแต่ตาไร้แวว ลูกค้าทุกคนในร้านเริ่มลุกหนี แต่ประตูร้านกลับถูกล็อกจากข้างใน เสียงหม้อทองแดงดังหนักขึ้น เหมือนหัวใจที่เต้นแรงของคนทั้งห้อง และทันทีที่ควันจางลง บนผนังด้านหลังร้าน มีรอยไม่เป็นรูปโลโก้เดียวกัน หม้อทองแดงและคำฝรั่งเศสว่าจมออีส แปลว่า ตลอดไป รุ่งเช้าถัดมา ผู้คนในย่านนั้นต่างพูดถึง กลิ่นแปลก ที่ลอยมาจากร้าน บ้านก้องภพทั้งคืน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจฝรั่งเศสเข้าไปตรวจสอบ ภายในร้านกลับไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เศษอาหาร มีเพียงหม้อทองแดงที่ยังอุ่น และเสียงฟู่เบาๆ เหมือนยังมีใครกำลังหายใจอยู่ข้างใน สารวัตรดูปง เจ้าหน้าที่หนุ่มผู้รับผิดชอบคดี โน้มตัวลงใกล้หม้อ ในวินาทีนั้น เขาได้กลิ่นขาหมูพะโล้อ่อนๆ ปนกลิ่นสนิมเหล็ก กลิ่นนี้เหมือนเลือด เขาพึมพำ จู่ๆหม้อทองแดงก็สั่น น้ำซุปกระเด็นออกมา หยดลงบนพื้นเป็นรอยไม่เป็นวงกลม และตรงกลางปรากฏสัญลักษณ์หม้อทองแดงเดิมอีกครั้ง สารวัตรรีบถอยหลัง แต่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในหม้อ เสียงของผู้ชายพูดภาษาไทยชัดเจน ผมบอกแล้วรสชาตินี้ต้องแลกด้วยชีวิต เสียงนั้นสะท้อนก้องทั่วร้าน ไฟในห้องกระพริบ รูปภาพเชฟก้องภพที่แขวนบนผนังเริ่มไหม้จากขอบล่าง จนเหลือแต่ดวงตาที่มองตรงไปยังหม้อทองแดง สารวัตรยกกล้องขึ้นถ่าย แต่เมื่อเขามองผ่านเลนส์ในหม้อกลับไม่ใช่น้ำซุป แต่เป็นภาพใบหน้าคนหลายสิบคน ชายฝรั่งเศสไทยปะปนกันไป ทุกคนลืมตาค้าง เหมือนกำลังถูกต้มอยู่ในนั้น กล้องร่วงจากมือ เสียงกระแทกพื้นดังสนั่น แต่เมื่อเขาก้มลงเก็บ หม้อทองแดงกลับหายไป เหลือเพียงคำเขียนด้วยคราบน้ำบนพื้นว่า สูตรนี้จะไม่มีวันสูญหาย คืนต่อมา ในสถานีโทรทัศน์ที่เคยออกอากาศวันแข่งขัน ระบบถ่ายทอดสดกลับทำงานเองโดยไม่มีใครสั่ง จอมอนิเตอร์ทุกจอแสดงภาพหม้อทองแดง และเสียงเดียวกันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ถึงเวลาเสิร์ฟแล้ว ไฟในสถานีโทรทัศน์กระพริบถี่ เสียงเครื่องถ่ายทอดสดเริ่มทำงานเอง จอทุกจอแสดงภาพหม้อทองแดง ที่ตั้งอยู่ในห้องมืดเพียงลำพัง ไม่มีใครรู้ว่าภาพนั้นมาจากกล้องไหน ไม่มีทีมงานแตะเครื่องเลย แต่เสียงเดือดในหม้อดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงคล้ายหัวใจเต้น ตุบตุบตุบ ดังสม่ำเสมอเหมือนมีบางสิ่งยังมีชีวิตอยู่ในนั้น โปรดิวเซอร์ชื่อมารีพยายามกดปิดระบบ แต่ปุ่มทุกปุ่มไม่ตอบสนอง ไฟห้องควบคุมเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งห้อง แล้วภาพในจอก็ขยับ มุมกล้องสั่น เผยให้เห็นเงา ใครบางคนกำลังเดินเข้าใกล้หม้อทองแดงจากด้านหลัง ร่างนั้นใส่เสื้อเชฟ แต่ไม่มีหน้า มีเพียงรอยไม่ดำที่แทนดวงตาและปาก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากลำโพง เสียงนั้นคือเสียงของเชฟก้องภพ อาหารไทยไม่ได้ถูกขโมย แต่มันกลับมาทวงคืน จู่ๆกล้องทุกตัวในสถานีหันพร้อมกัน ชี้ไปยังครัวถ่ายทำด้านหลังอาคาร ซึ่งตอนนี้ มีหม้อทองแดงใบเดียวกันตั้งอยู่จริง มารีค่อยๆเดินเข้าไป เธอรู้สึกถึงไอร้อนที่ค่อยๆแผ่ออกมา กลิ่นพะโล้เข้มข้นลอยผ่านจมูก แต่แฝงด้วยกลิ่นไม่กลิ่นเนื้อสด ฝาหม้อค่อยๆยกขึ้นเอง ไม่มีใครแตะ และภายในนั้น ไม่ใช่ขาหมู แต่เป็นตาชายคนหนึ่ง ที่ยังขยับได้ช้าๆในน้ำเดือด มารีกรีดร้องสุดเสียง แต่ไมโครโฟนทุกตัวกลับแปลงเสียงเธอ ให้กลายเป็นเสียงหัวเราะของเชฟก้องภพ เสียงหัวเราะนั้นดังออกไปทั่วประเทศ ผ่านคลื่นโทรทัศน์ฝรั่งเศสกว่า 37 ช่อง และทุกคนที่ได้ยิน ต่างรายงานว่าได้กลิ่นขาหมูพะโล้ลอยออกมาจากจอ รุ่งเช้า สถานีถูกปิดโดยรัฐบาลฝรั่งเศส แต่มีพนักงานคนหนึ่งสาบานว่า ก่อนระบบดับสนิทเขาเห็นข้อความขึ้นกลางจอ Episode 2 เสิร์ฟพร้อมกันทั่วโลก 3 วันหลังเหตุการณ์สถานีโทรทัศน์ล่ม ทั่วโลกเริ่มพูดถึงคลิปสั้นประหลาดบนอินเทอร์เน็ต คลิปนั้นถูกอัปโหลดโดยบัญชีไม่ทราบชื่อ ชื่อคลิปคือ สูตรลับของเชฟก้องภพ The Secret Broth ไม่มีคำบรรยาย ไม่มีเสียงพูด มีเพียงภาพหม้อทองแดง ตั้งอยู่กลางห้องสว่างเพียงแสงไฟดวงเดียว ในคลิป กล้องค่อยๆซูมเข้า จนเห็นของเหลวในหม้อเดือดปุดๆ และมีมือมนุษย์สีซีดค่อยๆโผล่ขึ้นจากน้ำซุป ผู้ชมหลายคนรายงานว่า ขณะดูคลิปรู้สึกได้ถึง กลิ่นพะโล้ลอยออกมาจากหน้าจอจริงๆ บางคนได้ยินเสียงกระซิบภาษาไทยเบาๆว่า อย่ากลัวมันแค่รสชาติใหม่ ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง ยอดวิวทะลุล้าน แต่ไม่นานคลิปนั้นก็ถูกลบออกจากทุกแพลตฟอร์ม โดยไม่ทราบสาเหตุ อย่างไรก็ตาม คนที่ดูทันต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ก่อนจบคลิปมีภาพสะท้อนในหม้อทองแดง เป็นใบหน้าของเชฟก้องภพ แต่ใบหน้านั้นไม่เกรียมเหมือนถูกต้มทั้งชีวิต วันต่อมา ร้านอาหารชื่ออิพอเซเคอหรือหมูศักดิ์สิทธิ์ เริ่มเปิดสาขาแรกในกรุงโตเกียว หน้าร้านไม่มีคน ไม่มีพนักงาน มีเพียงป้ายไฟสีทองเขียนว่า สูตรจากฝรั่งเศสแต่อ่านออกเสียงแบบไทย ผู้ที่ลองกินบอกตรงกันว่า รสชาติเหมือนเคยกินที่ไหนมาก่อน แต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ บางคนฝันถึงเชฟคนหนึ่งกำลังกวนหม้อทองแดงอยู่ในครัวที่ไม่มีแสง ข่าวแพร่กระจายรวดเร็ว นักข่าวเริ่มสืบ พบว่าทุกสาขาของร้านนี้ ใช้เครื่องครัวชุดเดียวกันทั้งหมด และทุกใบมีสัญลักษณ์หม้อทองแดงสลักไว้ด้านล่าง คืนหนึ่ง ในสาขาโตเกียว กล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่า หม้อทองแดงเดือดขึ้นเองตอนตี 2ไม่มีใครอยู่ในร้าน และในน้ำเดือดนั้น มีเงาของชายไทยคนหนึ่ง ยืนยิ้มพร้อมกระซิบเบาๆ ถึงเวลาส่งต่อรสชาติแล้ว1 สัปดาห์หลังจาก Le Porc Sacré เปิดในโตเกียว กลิ่นพะโล้เริ่มลอยไปทั่วเมือง แม้ร้านจะปิดสนิทในยามค่ำแต่ผู้คนกลับได้ยินเสียงหม้อทองแดงเดือดดังจากในครัว ทุกคืนตรงเวลา 02:12 น.นักข่าวชาวญี่ปุ่นชื่อฮารุโกะมิยาเดะตัดสินใจแอบเข้าไปในร้านเพื่อถ่ายทำสารคดี เธอพกกล้องโกโปรไมค์บันทึกเสียง และเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเพียงกลยุทธ์การตลาดแปลกๆ เท่านั้น ภายในร้านมืดสนิท โต๊ะเรียงเป็นระเบียบ แต่ทุกโต๊ะมีจานวางไว้แล้ว ข้าวสวยร้อนและมีรอยน้ำสีน้ำตาลหยดไว้ตรงกลางจาน ฮารุโกะยกกล้องขึ้น เธอพูดเสียงเบา ตอนนี้เวลา 02:11 น.เธอหันไปยังครัว หม้อทองแดงตั้งอยู่ตรงกลาง ไฟยังดับแต่ควันเริ่มลอยขึ้นทีละเส้น เธอขยับเข้าใกล้ ควันนั้นไม่ได้มีกลิ่นพะโล้ แต่เป็นกลิ่นหวานคล้ายเนื้อไม่ผสมเครื่องเทศ แล้ว ตุบ ฝาหม้อขยับ เสียงโลหะกระทบเบาๆ แต่ก้องสะท้อนทั้งห้อง ใครอยู่ในนั้น เสียงของฮารุโกะสั่นเธอเอื้อมมือแตะฝาหม้อ กล้องจับภาพได้ นิ้วของเธอแตะลงบนฝา และทันใดนั้น ภาพบนกล้องสั่นแรง เสียงกรีดร้องดังจนสัญญาณขาด คลิปหยุดที่เฟรมเดียว ใบหน้าฮารุโกะสะท้อนในหม้อทองแดง แต่ในเงาสะท้อนนั้น ดวงตาของเธอไม่ใช่ตาเธอ เป็นดวงตาของผู้ชายอีกคน เชฟก้องภพ รุ่งเช้า ตำรวจพบกล้องโกโปรวางอยู่บนโต๊ะ ไม่มีร่างของฮารุโกะ มีเพียงจานข้าววางไว้ กับหม้อทองแดงที่ยังอุ่น ในกล้อง มีเสียงบันทึกท้ายสุด เป็นเสียงกระซิบเบาๆว่า ข้าวพร้อมแล้วเสิร์ฟให้ทั่วโลก วันนั้นเอง เว็บไซต์ของร้าน Le Porc Cœur เริ่มขึ้นข้อความใหม่ Coming soon Bangkok Branch 2 เดือนต่อมา กรุงเทพกลับมามีข่าวดังทั่วโลกอีกครั้ง ป้ายไฟขนาดใหญ่หน้าห้างหรูใจกลางเมือง ขึ้นข้อความเป็นภาษาฝรั่งเศส A p o s e c e Authentic Recipe Reborn พร้อมสัญลักษณ์หม้อทองแดงที่คุ้นตา วันเปิดร้าน ผู้คนต่อแถวแน่นจนล้นถนน ทั้งไทยและต่างชาติ ต่างอยากลองสูตรที่หายไปของฝรั่งเศส เชฟคนใหม่ที่เป็นตัวแทนแบรนด์ ชื่อ พากิน ชายหนุ่มหน้าคล้ายเชฟก้องภพอย่างประหลาด แต่เขายืนยันว่าไม่ใช่ญาติ แค่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนาน เท่านั้น ไฟในร้านสว่างอบอุ่น เสียงเพลงแจ๊สฝรั่งเศสลอยคลอ และกลิ่นพะโล้หอมเข้ม ลอยอบอวลเหมือนเรียกใครบางคนกลับบ้าน ลูกค้าคนแรกยกช้อนขึ้น ซุปเข้มข้นแตะลิ้น ทุกคนต่างชื่นชม แต่เพียงไม่กี่วินาทีหลังคำแรก เสียงโลหะกระทบโต๊ะดัง กริก หญิงสาวฝรั่งเศสที่นั่งมุมห้อง สั่นไปทั้งตัว เธอจับคอเสื้อแน่น แล้วกระซิบเสียงเบา เสียงนี้ฉันเคยได้ยินในปารีส พากินหันไปมอง แต่ในจังหวะนั้นเอง ไฟทั้งร้านดับสนิท เสียงหม้อทองแดงจากในครัวดังขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังต้มจากข้างใน ลูกค้าหลายคนวิ่งหนี แต่ประตูทุกบานถูกล็อก เสียงฝาหม้อเปิดออกดัง ปัง ควันหนาทึบพวยพุ่งพุ่งออกมาจากครัว ในเงาควัน มีเงาคนสองคน ยืนอยู่ข้างเตา หนึ่งในนั้นคือพากิน และอีกคน ใส่ชุดเชฟฝรั่งเศสที่ไม่ครึ่งตัว มือทั้งสองกวนหม้อทองแดงพร้อมกัน เสียงหัวเราะดังประสานกันเบาๆ ฝรั่งเศสไทยไม่มีใครขโมยใคร เราแค่ปรุงด้วยวิญญาณเดียวกัน กล้องวงจรปิดบันทึกภาพสุดท้ายไว้ได้ เป็นภาพหม้อทองแดงใบเดิม ตั้งอยู่กลางครัวกรุงเทพ และไฟในครัวค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงสด เหมือนเลือดเดือดในหม้อ วันรุ่งขึ้น ร้านอีพอกเซเคอร์แบงคอกถูกปิดอย่างถาวร แต่ในยามค่ำผู้คนละแวกนั้นยังคงได้กลิ่นขาหมูพะโล้ลอยออกมาจากหลังร้าน พร้อมเสียงกระซิบในความมืด พร้อมเสิร์ฟที่เมืองต่อไป หลังจากร้านลีพอกเซเคอร์แบงคอกปิดตัวลง ไม่มีใครเข้าใกล้ตึกนั้นอีกเลย แต่ทุกคืนวันศุกร์จะมีคนได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆจากในครัว บางครั้งเหมือนเสียงฝรั่งเศส บางครั้งเหมือนเสียงไทย ประโยคสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินชัดคือ เพิ่มรสชาติให้เข้มขึ้นอีกนิด เดือนต่อมา ในโซเชียลเริ่มมีแฮชแท็กใหม่ The Golden Pot คลิปปริศนาสั้นๆ ปรากฏบน TikTok เป็นภาพหม้อทองแดงใบเดิม ตั้งอยู่กลางโต๊ะไม้ มีมือใครบางคนคนอยู่ในหม้อช้าๆ แคปชั่นใต้คลิปเขียนว่า ร้านใหม่กำลังเปิดในนิวยอร์ก เสียงลือเริ่มหนาหู ข่าวจากฝรั่งเศสรายงานว่า ผู้คนที่เคยกินขาหมูสูตรนี้ในวันแข่งขัน ทยอยเสียชีวิตด้วยสาเหตุประหลาด ร่างของพวกเขาพบมีกลิ่นพะโล้และผิวหนังร้อนเหมือนถูกต้มจากข้างใน องค์การอาหารฝรั่งเศสออกประกาศเตือน ห้ามนำเข้าส่วนผสมใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสูตรก้องภพ แต่ไม่ทันเสียแล้ว คืนเปิดร้าน Le Porc Sacré นิวยอร์กแสงไฟจากตึกสูงสะท้อนกับหม้อทองแดง ควันลอยขึ้นไปบนฟ้า กลายเป็นรูปร่างของใบหน้า ใบหน้าเชฟก้องภพยิ้มจางๆเหมือนเดิม ในห้องครัวของร้าน เชฟต่างชาตินับสิบคนยืนเรียงกัน แต่ไม่มีใครพูด ทุกคนกำลังกวนหม้อทองแดง เหมือนถูกสะกดโดยจังหวะเสียงเดือด กล้องวงจรปิดจับภาพได้วินาทีก่อนระบบดับ เป็นภาพคนหนึ่งเดินเข้าครัว ใส่หมวกเชฟสีขาว หันหน้ามาทางกล้อง ใบหน้าไม่ครึ่งหนึ่ง และพูดภาษาไทยชัดเจนว่า ของไทยแท้ต้องทั่วโลก รุ่งเช้า หม้อทองแดงใบนั้นถูกพบตั้งอยู่กลางไทม์สแควร์ ยังคงอุ่น และมีคราบซุปเดือดใหม่ๆอยู่ข้างใน ผู้คนรายล้อมถ่ายรูป แต่เมื่อใครก็ตามพยายามแตะขอบหม้อ ได้ยินเสียงกระซิบทันที เสียงเดียวกันทุกครั้ง ถึงเวลาชิมแล้ว คืนถัดจากที่หม้อทองแดงปรากฏกลางไทม์สแควร์ ตำรวจนิวยอร์กกั้นพื้นที่ทันที แต่ไม่มีใครกล้าแตะมัน เพราะในหม้อนั้น ยังมีเสียง ตุบๆ เหมือนหัวใจคนเต้นอยู่ข้างใน คืนนั้นเอง นักข่าวอิสระชื่อ ลูคัสเบรน แอบเข้าไปถ่ายภาพหม้อทองแดงใกล้ๆ เพื่อทำสารคดีเปิดโปงความจริง เขาเปิดกล้อง เสียงฝนโปรยลงบนโลหะ ควันลอยออกมาบางเบา กลิ่นนั้นหวานลึกและอุ่น แต่พอสูดเข้าลึกๆกลับขมและแสบปลายคอ นี่คือสิ่งที่ทั้งโลกพูดถึง เขากระซิบในไมค์หม้อทองแดงจากกรุงเทพที่ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน แล้วอยู่ๆ ฝาหม้อก็ขยับเองเบาๆ เสียง ปึ้ง ดังสะท้อนในความเงียบของไทม์สแควร์ ลูคัสชะงัก ภาพในเลนส์กล้องเริ่มเบลอ แต่ในเงาสะท้อนของหม้อ เขาเห็นชายไทยคนหนึ่ง ยืนอยู่ด้านหลังตัวเอง เชฟก้องภพ เขาพูดออกมาช้าๆ เสียงตอบกลับมาเบาๆ เหมือนกระซิบจากน้ำเดือด ผมบอกแล้วโลกนี้ต้องได้ชิม ทันใดนั้น เสียงเดือดในหม้อดังขึ้นราวกับมีใครเปิดไฟแรงสุด ไอน้ำพวยพุ่งๆจนกล้องจับภาพไม่ทัน ภาพสั่น เสียงโลหะขูดกัน และเสียงร้องของลูคัสดังขึ้นสั้นๆ แล้วเงียบไป รุ่งเช้า หม้อทองแดงยังอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้มีจานข้าววางอยู่ข้างๆ ข้าวสวยร้อน พร้อมเนื้อขาหมูหั่นบางๆ วางเรียงสวยงาม บนจานมีชื่อสลักไว้ ลูเคอร์ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้จานนั้น ต่างยืนยันว่าได้ยินเสียงคนพูดภาษาไทยจากในหม้อ พูดซ้ำคำเดิม เสียงนุ่มและเยือกเย็น ถึงตาคุณแล้ว วันต่อมา ทั่วโลกเริ่มรายงานการปรากฏตัวของหม้อทองแดง บางคนเห็นในปารีส บางคนในโตเกียว และบางคนบอกว่ามันมาปรากฏในห้องครัวของตัวเอง หลังจากทำขาหมูพะโล้คืนก่อนนั้น ไม่มีใครรู้ว่ามันเคลื่อนย้ายได้อย่างไร แต่ทุกครั้งที่มีคนเห็นหม้อทองแดง จะได้กลิ่นพะโล้ลอยออกมาก่อนเสมอ กลิ่นที่ทั้งอบอุ่นและน่าหวาดกลัว และในท้ายคลิปข่าวต่างประเทศวันนั้น โลโก้หนึ่งปรากฏขึ้นกลางจอ เป็นหม้อทองแดง พร้อมข้อความภาษาไทยเรืองแสงว่า ตอนต่อไปเสิร์ฟที่กรุงโซล หลังจากหม้อทองแดงปรากฏไปทั่วโลก ความหวาดกลัวแพร่กระจายเร็วกว่าข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ทุกประเทศพยายามค้นหาความจริง ว่ามันคือเวทมนต์เทคโนโลยีหรือคำสาป รัฐบาลฝรั่งเศสตั้งคณะสอบสวนพิเศษ พร้อมประกาศเตือนทั่วประเทศ ห้ามรับของฝากที่เป็นหม้อทองแดงจากประเทศไทย แต่เช้าวันนั้น กล้องวงจรปิดในห้องแถลงข่าวของทำเนียบเอลิเซ่จับภาพบางอย่างได้ หม้อทองแดงปรากฏขึ้นกลางโต๊ะ มีไอน้ำลอยอ้อยอิง และจานข้าวขาหมูร้อนๆอยู่ตรงหน้าเอกอัครราชทูตฝรั่งเศส ในตอนแรก ทุกคนคิดว่าเป็นกลไกเล่นตลก แต่ทันทีที่ไอน้ำเริ่มเย็นลง บนเนื้อขาหมูมีลวดลายแปลกๆปรากฏขึ้น เหมือนอักษรไทยจารึกด้วยเลือด แปลได้ว่า อาหารคือการแบ่งปันไม่ใช่การครอบครอง ห้องทั้งห้องเงียบสนิท จนได้ยินเสียงกล้องถ่ายภาพตกลงพื้น 3 วันต่อมา เว็บไซต์ข่าวทั่วโลกประกาศพร้อมกัน หม้อทองแดงหายไปจากทุกที่ ไม่มีใครพบเห็นมันอีก ไม่ในปารีสไม่ในกรุงเทพ และไม่แม้แต่ในโกดังหลักฐานนิวยอร์ก แต่ในครัวของร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เชฟก้องภพนั่งอยู่ตรงเตา มองไอน้ำลอยขึ้นจากหม้อธรรมดาใบเก่า พร้อมรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า เขาเปิดหม้อ กลิ่นหอมของขาหมูพะโล้ลอยคลุ้งไปทั่วร้าน ไม่มีหม้อทองแดง ไม่มีเวทมนต์ แค่หม้อเหล็กธรรมดา กับหัวใจของคนทำอาหาร สุดท้าย เขาพูดเบาๆ ของอร่อยต้องเสิร์ฟด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว คืนนั้น บนจอทีวีฝรั่งเศส มีคลิปวิดีโอปริศนาเผยแพร่ขึ้นมา ภาพเป็นโต๊ะไม้เรียบๆ มีจานข้าวขาหมูหนึ่งจาน และเสียงชายคนหนึ่งพูดภาษาไทยเบาๆว่า Bon appétit จากนั้นจอก็ค่อยๆดับลง เหลือเพียงเสียงหม้อทองแดงปิดฝา ดัง ปึ้ง ครั้งสุดท้าย